ร้องเพลงมันไม่ใช่แค่เสียงทุกคนมันไม่ใช่แค่เสียงมันใช้กายภาพร่างกายทั้งหมดเชื่อมโยงกันฝึกให้ร่างกายอ่ะมันชินเพราะว่าร่างกายก็มีหลายอวัยวะที่มันต้องทำงานพร้อมกัน รูปปาก การหายใจปอดกระบังลมการเกร็งกล้ามเนื้อบางจุดการส่ายหน้าก็ยังใช่เลยนะการส่ายหน้าการยกคางขึ้นการกดคางลงเนี่ยเป็นเทคนิคทั้งหมดเพราะว่าเรากำลังใช้ร่างกายเรากำลังเล่นดนตรีใช้ร่างกายสร้างโน้ต ดังนั้นมันต้องเชื่อมโยงมันต้องไปด้วยกันหมดเลยคือตอนนี้อยากให้ร้องคนเดียวก่อนเพื่อจะได้ฟังเสียงตัวเองกลับมาได้ชัดว่าการออกเสียงของเราอ่ะมันถูกไหมจริงๆอ่ะพอตัวเองอ่ะร้องแล้วรู้สึกว่าพึงพอใจกับการออกเสียงของตัวเองถูกแล้วอ่ะหายใจถูกอักขระถูกใช่ไหมคะแล้วอารมณ์เพลง ก็ต้องมาแต่แรกๆอ่ะคนที่มาเรียนแรกๆอ่ะเขายังโฟกัสที่ไอ้ตรงนี้ยังไม่ครบก็เลยยังใส่อารมณ์ไม่ได้ แต่ครูก็จะมีวิธีการอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ร้องพร้อมกันกับศิลปินแต่ถ้าคุณบุ้งสามารถร้องแล้วเก็บรายละเอียดอะตามที่เราแกะเพลงมาให้เสร็จได้แล้วก่อนอะครูก็จะเปิดให้ร้องกับพัชรา อาจจะ 5-6 รอบแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยเป็นคาราโอเกะคาราโอเกะปุ๊บครูเจาะเลยเรียกว่าทีละท่อนเลยนะไม่ปล่อยผ่านเพราะว่าการร้องเพลงอย่างที่บอกทุกครั้งมันคือการใส่รายละเอียดมันเหมือนร้อยมาลัย ถ้าเราสามารถเอาสมาธิของเราไปโฟกัสอยู่กับที่เพลงได้อะมันก็คือการทำสมาธิอีกอย่างหนึ่งแล้วอะไรที่เกิดขึ้นรู้ไหม ความสุข หลายๆคนที่มาเรียนร้องเพลงกับครูอ่ะบางทีเขามีความเครียด บางคนอ่ะพอเกษียณแล้วอ่ะเคยเป็น CEO เคยเป็นระดับ C เยอะๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยพอมันไม่มี passion ในการทำงานมันเคยมีลูกน้องมันเคยมีแบบคนที่แบบนู่นนี่นั่นมาพูดคุยหรือมาแก้ปัญหาอะไรเงี้ย เขาก็ เหมือนกับจิตตกอ่ะ พอเขามาเรียนแล้วพอเขาสามารถร้องเพราะได้อ่ะเขาขอบคุณครูหูยทำมะม่วงน้ำปลาหวานมาให้อะไรเยอะแยะแต่ นักเรียนครูถึงเป็นผู้ใหญ่ซะส่วนใหญ่ไง 90% เนี่ย ผู้ใหญ่เลยอะจนถึง86เลยนะอายุอะ คือแบบเป็น FC มาเลยอะ <laughs> ดูครูมาจากช่อง บ้านสีแดงอะบางคนเขียนสมุดมาเลยค่ะเป็นแบบเหมือนสมุดปกอ่อนอะแล้วเขาก็ บทเรียนไหนอะที่เขาได้ความรู้จากครูไปอันนั้นอะเขาจดหมดเลยแม้กระทั่งครูพูดคำว่าค่ะเขายังเขียนคำว่าค่ะมาเลยอะแล้วเขาเอามาโชว์ครูครูก็ปลื้มนะว่าเอ้ยไอคลิปนั้นอะไอที่เขาดูอะมันเมื่อ8ปีที่แล้ว คิดดูเด็คนดูย้อนหลังอยู่เลยใครยังไม่ได้ไปตามนะชื่อช่องครูจ๊ะเอ๋เว้นวรรคร้องเพลงดีเดี๋ยวเจอเลยไปที่บ้านสีแดง